สวัสดีค่ะ พี่เพนพาเที่ยวยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวง่ายบายใจนะคะ ก่อนไปชมคลิปพี่เพนฝากกด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ จางเจียเจี้ยเป็นหนึ่งทริปที่พี่เพนใฝ่ฝันมากเลยนะคะ เพราะว่าพี่เพนเคยดูหนังเรื่องอวตาร แล้วก็เห็นทิวทัศน์ในหนังเขาบอกว่าอยู่ที่จางเจียเจี้ย คืออยากจะไปมานานแล้ว แล้วในที่สุดก็ได้ไปด้วยค่าทัวร์ที่ถูกมาก หนึ่งหมื่น บาท สามคืนสี่วันนะคะ ก็นั่งเครื่องจากสนามบินสุวรรณภูมิไปลงที่หูหนานที่ฉางซานะคะ เมืองหลวงของหูหนาน ทริปนี้หนักเอาการนะคะ ไปถึงก็มืดแล้ว แล้วก็ยังต้องนั่งรถอีกสองชั่วโมงจากมณฑลหูหนานไปฉางเต๋อเพื่อจะไปพักที่โรงแรมโฟร์ซีซั่น โรงแรมห้าดาวที่นั่น ระหว่างทางคือสองชั่วโมงอ่ะ แล้วพี่เพนปวดท้องฉี่มาก แล้วก็ รถมันไม่จอดให้เราพักในจุดพักรถ เพราะเขาคิดว่าเราไหวทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาบอกว่า เดี๋ยวเขาจะแวะจอด แต่เขาไม่จอด ปรากฏว่าพี่เพนทนไม่ไหว ต้องลงมาฉี่ข้างทาง มันจะมีจุดฉี่ ซึ่งแบบว่าพอลงไปนี่คือเหม็น <laughs> คือเป็นสุสานของฉี่อยู่ตรงนั้นเลยค่ะ ไม่ได้เราคนแรกอะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ แล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่พี่เพนได้พักโรงแรมห้าดาว คือมันแพงเกินเอื้อมมาโรงแรมห้าดาว เราก็ไม่เคยพักกันเลยอ่ะ ก็มาเจอที่ฉางเต๋อเนี่ยค่ะ หรูหรามาก ยังเก็บรองเท้าอย่างดีที่เขาใส่ในห้องอ่ะ เอากลับมาที่กรุงเทพด้วย เช้าก็ออกเดินทางผ่านถนนไฮเวย์นะคะ จากฉางเต๋อผ่านเมืองซือลี่ ผ่านเมืองเศรษฐกิจใหม่ของจางเจียเจี้ย กว่าจะถึงจางเจียเจี้ยก็เป็น สองชั่วโมงเหมือนกัน แล้วก็ทิวทัศน์สวยมากเหมือนกับที่เราเคยดูในคลิปวิดีโออ่ะ ทิวทัศน์ของถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ที่อยู่ระหว่างภูเขากับแม่น้ำ เหมือนมากสวยมากๆเลยค่ะ บนซุปเปอร์ไฮเวย์ก็จะมีจุดพักรถนะคะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่เราเจอห้องน้ำที่เล่าขานกันมา คือเป็นทริปทัวร์ครั้งแรกที่เจอห้องน้ำแบบไม่สะอาดเลยตลอดทริปเลยนะคะ หมายถึงในจุดพื้นที่สาธารณะแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ จริงๆห้องน้ำก็คือจัดว่าใช้ได้นะ ไม่ได้คือไม่ได้เปิดเห็นแบบโล่งโจ้ง ต้องเอาร่มมากางนะคะ ก็มีที่หนึ่งที่ว่าเราต้องเอาร่มมากางก็คือที่ที่เขาพาเราไปดูผีเสีย แต่ว่าคือเขาใช้แล้วเขาไม่ทำความสะอาดนะคะ ก็คือทิ้งระเบิดแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนั้นน่ะ คือทุกห้องอ่ะไปเจอที่ทะเลสาบลอยฟ้า ทุกห้อง ทิ้งระเบิดครบทุกห้องเลยอ่ะ คือแบบเข้าไปนี่คือต้องผงะวิ่งออกมาแทบไม่ทันนะคะ คือมันเกินจะเยียวยาด้วยแหละ เพราะเขาทิ้งระเบิดแบบไม่ตรงจุดอ่ะ เหมือนว่าเขานั่งกลับด้านนะคะ พอแล้วเรื่องห้องน้ำ ระหว่างทางก็ผ่านด่าน เก็บค่าผ่านทางสองด่านนะคะ แล้วก็ผ่านเมืองหลายเมืองค่ะ แต่ว่าที่ ไกด์เขาบอกก็คือมีเมืองสือลี่แล้วก็เมืองเศรษฐกิจใหม่ของจางเจียเจี้ย ก็ใหญ่โตทั้งสองเมืองนะคะ เมืองเขาก็จะอยู่ริมแม่น้ำเหมือนบ้านเมืองเราเนี่ยค่ะ และที่แรกที่เขาพาเราไปเที่ยวก็คือ เอ่อ สถานที่แสดงภาพวาดจิตรกรรมทรายนะคะ เขาก็ใช้ทรายมาทำเป็นรูปภาพอะค่ะ แล้วก็ใช้กิ่งไม้ใช้ก้อนหิน คือวัสดุจากธรรมชาติมารังสรรค์วาดเป็นผลงาน แล้วก็แปะติดเป็นรูปภาพสวยงามมากเลยค่ะคือรอบๆที่แสดงภาพวาดจิตรกรรมทรายก็จะเป็นแบบบริเวณพื้นที่ที่เขาเปิดร้านขายของแสดงสินค้าอะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนกับว่าเราไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งแล้วเขาก็เหมือนเอเชียทีอย่างเงี้ย ก็จะมีร้านรวงต่างๆ แต่ว่าเราไปถึงเร็วหน่อยก็เลยร้านค้าต่างๆก็ยังไม่ค่อยเปิดก็เลยจะดูเงียบๆหน่อย อาหารที่ประเทศจีนส่วนใหญ่ก็จะเป็นผัดผักนะคะ ประมาณผัดน้ำมันหอยค่ะก็จะเปลี่ยนผัก ผักก็จะสดกรอบมาก แล้วก็เปลี่ยนเนื้อก็มีทั้งหมูทั้งไก่ แล้วก็ที่มีเกือบทุกมื้อก็คือมีปลา แล้วก็มีไข่เจียว แล้วก็มีซุปใสๆ แต่ว่าเป็นซุปที่พี่เพนไม่ชอบ เพราะว่าเขาจะใส่แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดไม่ทราบค่ะ เพราะว่ามันจะรู้สึกเหนียวๆ แล้วก็ใส่ไข่ขาวตีๆอะค่ะ แล้วก็ใส่ผักแล้วแต่เขาจะเปลี่ยนผักก็รสชาติส่วนใหญ่ก็คือกลางๆจืดๆ แต่ว่าหัวหน้าทัวร์เขาก็จะมีน้ำพริกไปให้เรา มีน้ำจิ้มสุกี้ไปให้เราก็ช่วยชูรสได้ อาหารที่เห็นนี่คือก็จะมีทั้งส่วนของที่ไปปักกิ่ง แล้วก็ที่ที่นี่ที่จางเจียเจี้ยนะคะ พี่แพนเอามารวมกันไว้ในคลิปนี้ อันนี้เต้าหู้เหม็นค่ะ อร่อยมากไม่เหม็นเลยอันนี้เขาพามากินปิ้งย่างแบบบาร์บีคิวบ้านเรานะคะ แต่บ้านเขาจะอันที่เห็นนี่คือเนื้อเป็ดค่ะ เขาจะมีเนื้อเป็ดแล่มาเป็นชิ้นๆให้เราปิ้งย่างนะคะ เราสามารถเติมได้นะคะ คือ คือเขา คือขอเพิ่มได้ เขาจะมาเสิร์ฟเราเองค่ะ ทานข้าวเสร็จเขาก็พามาเที่ยวทะเลสาบลอยฟ้านะคะ หรือว่าทะเลสาบเป่าเฟิงหูนะคะ ก็ที่นี่จะมีอะไรอะเสาหินแกะสลักอยู่ในทะเลสาบ แล้วก็มีปลาซาลาแมนเดอร์อยู่บนเขา เขาบอกว่าถ้าใครมาแล้วก็เห็นปลาสลาแมนเดอร์ขยับนะ ก็คือจะโชคดี จะ ร่ำรวยอะไรประมาณนี้ พี่เพนก็มองตั้งนานนะ แต่ก็มันไม่ขยับค่ะ อายุเป็นร้อยปีเลยนะคะ ปลาสลาแมนเดอร์ แล้วก็ด้านหน้าทะเลสาบก็จะมีน้ำตกค่ะ แล้วก็มีบ่อปลาคาร์ฟล้อมรอบไปด้วยภูเขานะคะ น้ำตกก็ตกลงมาจากหน้าผาสูง แต่เหมือนแบบตกลงมาเป็น เป็นสายขนาดใหญ่อะค่ะ มันจะไม่กระจายเป็นหน้าผาน้ำตกอะ อันนี้คือปลาสลาแมนเดอร์ที่เขาเลี้ยงด้านหน้าที่เขามีจุดขายของนะคะ อันนี้นี่เคลื่อนไหวตลอดค่ะ คือไปดูแล้วก็เออเราโชคดีนะได้มาเห็น แต่บางคนเขาไม่เห็นพี่เพนมาหาห้องน้ำไง แล้วก็มาเจอห้องน้ำทิ้งระเบิดที่นี่ไงคะ แล้วก็นี่ก็คือภายในทะเลสาบ ในทะเลสาบก็จะมีเนี่ยเป็นแพที่เขา เขาจะทำเป็นจุดๆนะคะ แล้วก็มีการแสดง มีการละเล่น มีการร้องเพลง พอเรือเราผ่านใช่ไหม เขาก็จะเริ่มการแสดงเริ่มร้องเพลงค่ะ ส่วนเสาหินนี่จริงๆแล้วคือเป็นเสาหินธรรมชาตินะคะ ไม่ได้แกะสลัก เขาบอกว่าดูเป็นรูปหน้าผู้หญิงค่ะ ออกจากทะเลสาบเป่าเฟิงหู เขาก็พาเราไปดูสะพานแก้วที่ยาวที่สุดในโลกนะคะ ก็เป็นโชคไม่ดีของพี่เพนกับกรุ๊ปทัวร์นะคะ เพราะว่าทัวร์มันถูกด้วยแหละ ก็เลยไปแบบว่าช่วงเหมือนฤดูฝนอะ แล้วก็ไปเจอฝนพอดีเลย แล้วก็เลยทำให้แบบทัศนวิสัยมันไม่ดีแกรนด์แคนยอนก็ไม่ได้ลงไปเที่ยว แล้วก็ความหวาดเสียวก็ไม่มี เพราะว่าหมอกมันลงด้วยเม็ดฝนด้วย แต่ก็สวยประทับใจนะคะ ยิ่งใหญ่ สวยงาม แล้วก็อยู่ท่ามกลางหุบเขาที่สูงใหญ่มากๆ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับไปอีกนะคะ ตอนทัศนวิสัยดีๆนะคะ วันนี้เป็นวันที่เที่ยวแบบมาราธอนมากอะค่ะ คือตลอดทริปมาราธอนหมด แต่วันนี้คือเหนื่อยสุดๆ คนอื่นเขายังออกไปเที่ยวกันได้นะ แต่พี่เพนกับลูกไปถึงห้องอาบน้ำซักรองเท้าแล้วก็สลบเลยค่ะ ที่พักในเมืองจางเจียเจี้ยก็สบายมากเลยนะคะ เป็นโรงแรมสี่ดาวค่ะ นอนหลับอย่างสบาย ตอนแรกว่าจะไปเดินเล่นในตลาดนะคะ แต่ปรากฏว่าไม่ไหวจริงๆ สลบไปเลยค่ะ อาหารเช้าที่โรงแรมก็มีให้เลือกเยอะมากเหลือเฟือเลยนะคะ อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ ก็พักที่จางเจียเจี้ยทั้งหมดสองคืนนะคะ อันนี้เขาพานั่งกระเช้าลอยฟ้านะคะ เคเบิลคาร์ขึ้นเขาเทียนเหมินซานนะคะ เป็นกระเช้าลอยฟ้าที่ยาวที่สุดในโลกระยะทาง เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรนะคะ แล้วก็เป็นกระเช้าที่ชันมากๆนะคะ ประมาณ หนึ่ง กิโลก่อนจะถึงนี่คือจะ ตั้งแบบ สี่สิบห้า องศาเลยอะ แล้วทิวทัศน์นี่สวยมากๆ มองลงมาข้างล่างนี่คือแบบเป็นถนนที่เขาไต่มาตามไหล่เขาอะค่ะ แล้วมันก็พับไปพับมาพับไปพับมาสวยมากๆแล้วก็ขึ้นมาบนนี้ก็คือมาเที่ยวระเบียงกระจกค่ะ แล้วก็มาดูประตูสวรรค์ พี่เพนไปตอนหน้าฝนใช่ไหม แล้วก็หลังฝนตกอะหมอกมันลงเยอะมากกระเช้านี่ก็คือทะลุหมอกขึ้นมาเลยอะ แต่มันสวยมากๆนะ แต่ว่าทัศนวิสัยมันมองระยะไกลไม่ได้อะ มันเลยทำให้เราไม่หวาดเสียวอะค่ะ ส่วนที่เป็นระเบียงเกาะติดกับหน้าผานี่คือเยอะมากๆเลยนะคะ เขาสร้างเก่งมากๆ แล้วก็ประตูสวรรค์นี่ใหญ่มาก เครื่องบินนี่บินผ่านได้เลยนะคะประตูสวรรค์นี่คือสูงที่สุดแล้ว แล้วหลังจากนั้นเราก็เดินลงทางบันไดเลื่อนนะคะสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่มากที่พี่เพนแบบ
ก็
โอ้โห เขาทำได้ไงอ่ะ เขาทำบันไดเลื่อนบนภูเขา สิบ บันได แล้วก็แต่ละบันไดคือจุดที่เราขึ้นกับจุดสุดท้ายที่เราต้องก้าวออกจากบันไดอ่ะ คือมันมองไม่เห็นกันอ่ะ บางบันไดอ่ะ คือมันยิ่งใหญ่มากเลยอะค่ะ แต่ก็มีบันไดธรรมดาให้เดินลงด้วยนะคะ แต่พวกเราอะลงทางบันไดเลื่อน แล้วก็ตอนลงจากเขาเทียนเหมินซานนะคะ เราไม่ได้ลงกระเช้า เราลงรถยนต์ที่วนไปตามเขาพับผ้าค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ของอุทยานนะขับรถเร็วมาก หวาดเสียวมากเลยค่ะ อีกวันก็เขาพาเรามาเที่ยววัดไคฟูที่ฉางซานะคะ เพราะว่าเราต้องกลับมาขึ้นเครื่อง ก็เป็นหนึ่งคลิปที่พี่เพนอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ไปกันสักครั้งหนึ่งนะคะ สวยมากๆ แต่ถ้าให้ดีพี่เพนว่าน่าจะเลือกไปช่วงหน้าหนาวหรือว่าหน้า ร้อนจะเหมาะกว่า เพราะว่าหมอกมันลงเยอะแล้วก็มันลดทอนความหวาดเสียวที่เราไปเที่ยวระเบียงกระจกแล้วก็ สะพานแก้วลงไปอะค่ะ ถ้ามีโอกาสพี่เพนก็อยากจะไปอีกนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ไปลิฟต์แก้วที่สูงที่สุดในโลกที แล้วก็อยากจะไปเจอตอนที่ทัศนวิสัยดีๆ ได้พบเจอกับความหวาดเสียวบ้างค่ะ อันนี้นี่เขาพามาเดินห้าง แล้วก็ถนนคนเดินหวงชิงลู่ที่ตัวเมืองฉางซาค่ะ ช่วงนี้โควิดไปไหนไม่ได้ก็เอารูปเก่ามาเล่าใหม่กันก่อนนะคะ พบกันใหม่ทริปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ